โอเคครับสวัสดีครับพี่เหมา
สวัสดีครับ
พี่เหมาไอ้นี่อะไรอ่ะ
นี่เป็นพวกลูกผสมครับ จะมีบิ๊กเอฟนเรศวรคงมรกต มีพวกก๊อตจิด้วย แล้วก็มีลูกแชมป์ด้วยครับ
อ๋อ
ปนๆกันอยู่
ครับสวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับ เอ้ยชุดนี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ชุดนี้เป็นเด็กปั้นครับ
อ๋อ
ยังไม่ขายครับ
ยังไม่ขายใช่ไหมฮะครับครับครับแหม่
ครับ
กำลังสวยแล้วชุดนี้ อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับมีแจกแกะครับตอนนี้อะไรครับพี่เหมา
อันนี้จะเป็นตัวอ่าน่าจะเป็นเมืองคงมรกตผสมชฎาครับ อันนี้จะเป็นไม้ของ
อ๋อ
หนึ่งอ่างทอง
อ๋อครับครับ
เออเอามาตั้งแต่ต้นเล็กๆครับ ลองมาเลี้ยงดู
ครับครับ อืมอืมอืม ตอนนี้มีเจ้าของครับเนี่ย
ตอนนี้ยังครับ
ยังยัง
เจ้าของ
สนใจก็จีบกันได้เลยนะจีบพี่เหมาแล้วติดต่อพี่เหมาเลยครับ ตรงนี้โซโคทั้งหมดเลยครับหรือว่ามีอะไรด้วย
อันนี้จะเป็นอ่ามีโซโคอยู่กระบะนี้ครับ อันนี้จะเป็นโซโค
อันนี้โซโคครับอ๋อ
อันนั้นเป็นอารา เลี้ยงคอให้ยาวไว้ครับ ลอง
อาลาเหรอครับ
อ่าเป็นอาราบิคัมครับตัวนี้
อ๋อ
นี้จะเป็นลูกน่าจะเป็น Big F นเรศวรคงมรกต
อืม
เป็นตัว เอฟ หนึ่ง
เดี๋ยวสักครู่ครับพอดีมีสายเข้า ฮัลโหล อยู่ที่ว่าแม่แม่เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะวิถ่ายวีโออยู่แค่นี้ก่อน ถ่ายวีโออยู่แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน ฮัลโหลอ่ะเดี๋ยวสักครู่บางทีวันนี้เมื่อกี้มีสายเข้าครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค โอเค มาละ สวัสดีครับพี่เจมส์ เมื่อกี้พี่สายเข้าอะหลุด หลุดนิดนึง สวัสดีครับ สวัสดีครับ บางทีข้อความผมอาจจะอ่านไม่ทันนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นนะ มันอยู่กลางแจ้ง <laughs> มันต้อง ต้องเอามือคุมแล้วถึงจะเห็น เออ
มันคุมร่มนะ
ไม่เป็นไร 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 โอ้สุดปีกแกะ ในชุดเด็กๆ ชุดนี้ก็ยังไม่ปล่อยใช่ไหมครับ แกะ
อันนี้รอฟื้นก่อนครับ
อ๋อ ครับครับ
ไม้มันเพิ่งแยก
อืม ก็อีกประมาณสักเดือนสองเดือนใช่ไหม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
กำลังเข้าฟอร์ม
ครับ เยอะเลยฮะ ชุดนี้เป็นร้อย เป็นร้อย น่าจะเป็นร้อยเจ็ดสิบแปดสิบต้น
ร้อยกว่าต้น
ร้อยกว่าต้นนะฮะ อืม
เหลือยังไม่ได้แยกอีกนี่ รอแยกอยู่กระบะข้างล่าง
โอ้ นี่เดี๋ยวเรามาดูของเด็ดกันก่อนดีกว่าฮะ มีส้มอยู่ มีส้มอยู่ ไม่รู้
ของเด็ดไม่มีหรอกครับ <laughs> อยู่ในอากาศ
มีมีโอ้โหสวยไหมฮะ สวยไหมฮะ สวยมาก สนใจก็ติดต่อพี่เหมากันเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวฝากกดแชร์กดไลค์นะฮะ เดี๋ยวต้นนี้เอาไปแจกครับ แกะฮะ ดูดอกครับ เป็นไงดกไหมฮะ ต้นนี้เดี๋ยวเอาไปแจก ฟรีๆถึงบ้านนะฮะ แล้วแล้วชุดนี้ปล่อยครับ แกะพี่เหมา
ครับ
ปล่อยปล่อยไหมชุดนี้
ขายอยู่ครับ
อันนี้ไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
ไซส์นี้อยู่ประมาณถ้ามารับเองก็ห้าร้อยครับ
อ๋อ มารับเองห้าร้อยโอ้
ครับ
ถ้าส่งก็คิดค่าส่งตามจริงใช่ไหมอ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวต้นนี้ไปแจกนะครับ เดี๋ยวไปแจก ฝากแชร์ ฝากไลค์ด้วยนะครับ ชุดนี้คืออะไรครับพี่เหมาอ่ะต้นแรกก่อนเลยต้นแรกคืออะไรครับ
นี้เป็นโซโคครับผม จะเป็นตระกูลเขาหินซ้อนผสมถังครับ
อ๋อครับแล้วต้นเนี้ยครับ
นี่เป็นอาราลูกอาราแชมป์ครับ
อ๋อลูกเจ้าแชมป์อ๋อ
เป็นมนเมืองคงครับ
อ๋อครับครับ ต้นนี้ฮะ
ตัวนี้จะเป็น บี บี ครับผม
บีบีครับ
อ่าบี บี ของเจมส์อะครับ
อ๋อครับ ต้นนี้ต้นนี้ต้องรออีกสักพักใช่ไหมฮะ
ตัวนี้เป็นนมสดดอกดกของพี่เล่ครับ
อ๋อนมสดนมสด
พี่เล่ให้มาปั้น ครับ นี่ผมถอนช้าไปนิดนึงรากเขาเลยยังเล็กอยู่
อืมครับตะขาบใช่ไหมต้นนี้ตะขาบ
ใช่ครับ
โอ้ดูใบฮะสุดยอดมากใหญ่มาก
ไม้ได้ดินใหม่ด้วยครับ ใบเลยใหญ่หน่อยครับ ตอนนี้พี่นงเขาจีบไปแล้วครับ
อ๋อตอนนี้บันหมี่ใช่ไหมฮะพี่นงอ๋อ
ตอนนี้พี่นงเขาจับจองไว้แล้วครับ
อืม ตอนนี้นี่เอง
เขาชอบใบขนครับ
อ๋อตัวนี้ใบขน
ใช่
อ๋อแต่ดำผิวผิวออกดำๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ บี บี เป็นไม้ดำครับ
ดูผิวครับดูผิว
ดำแล้วก็ดอกดก ตอนนี้ยังไม่มีดอกให้เห็นครับ
ครับครับ
น่าจะอลังการ
นี่เด็กๆครับ
ไม้
รอรอรอขึ้นมาทำใช่ไหมฮะ
อ่ารอตัดทำรากครับ นี่จะเหลือไม่ค่อยสวยแล้ว
ชุดนี้ทำ
พวกสวยๆก็ทยอยตัดขึ้นมาทำรากครับ ชุดนี้จะเหลือไม่ค่อยมันโตช้าครับ
อันนี้ก็โซโคหรืออลา
อันนี้อาลาครับ
อลาใช่ไหม
อาลาทั้งหมดเลย
อืม
โตโกจับตัดรากไว้ยังไม่ได้ลงขุด
พี่หมอเปลี่ยนดินอลานี้ก็ไม่ยืดใช่ไหมฮะ
ไม่ยืดครับ เป็นไม้เลี้ยงธรรมชาติครับ
อืม
มันเป็นที่สายพันธุ์
อืมครับครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องการยืด ไม้ไม่ค่อยถูกกับ ปุ๋ยชุดหกสิบเท่าไหร่ ไม้ถ้าเกิดว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่แบบ
ครับครับ
ไม่ยืดโดยธรรมชาติ ถ้าใส่ตัวหลังสูงๆก็กิ่งจะสั้นเลย
ใช่จะอ้วนแต่สั้น
อ้วนสั้นกิ่งไม่ไม่พุ่ง เวลาอยากให้ยืดจะไม่ยืด
ตัวนี้ครับตัวนี้อะไรโซโคแล้วด้วย
นี่เป็นโซโคเหมือนกันหินซ้อน อันนี้ตัดทดไว้
อ๋อ
หินซ้อนชฎาเพชร
ครับ ต้นนู้นครับต้นนู้น
อันนี้จะเป็น อ่าไดมอนด์คิง
อืมครับ
ตอนนี้ไดมอนด์คิงก็ใบเขาจะสวยมากครับ แต่ ทิ้งไว้นานแล้วเลยต้องเอามาปลูกใหม่ รอพุ่มใหม่ ลูกไม้ยังไม่ได้แยกเยอะเลย
อ่าชุดนี้ฮะนะฮะแต่เขายังชุดเก็บครับชุดเก็บชุดนี้
ชุดเก็บชุดนี้ผมก็ไปรับต่อมาอีกทีครับ จากพี่เคครับคนเพาะ
อ๋อ
เคเพาะลูกไม้ได้สวยครับ
อ๋อชุดนี้พี่เคใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ชุดนี้เอามาจากพี่เคครับ พี่เคกิตติศักดิ์ครับ
อืม ครับครับ ว่าจะไปสวนครับก็ได้เห็นเขาไม่ว่าง <laughs> อืมก็เลยเดี๋ยวโอกาสหน้าโอกาสหน้าสวนพี่เคจะไปกันแน่ฮะ
ครับ
แต่ต้องต้องเขาเรียกไงอะอาจจะ
ที่นั่นทำไม้อาลาไว้เยอะพอสมควร
อืมครับ
ก๊อตจิมีเพียบเลยครับ ไปดูได้
อย่างพี่เหมาแยกลูกไม้เนี่ยพี่เหมาใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหมฮะเทคนิค
ก็ใส่อยู่ครับ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็รองก้นด้วยออสโมโคส
อ๋อจากจากไซส์จากไซส์พวกนี้ใช่ไหม
ใช่จากไซส์สองเดือนนะครับสองเดือน
อ๋อพวกนี้เลย
ชุดนี้ก็รองก้นกระถางปกติใช้แต่ออสโมโคสนะ ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลย
อ๋อมาโคนรองอย่างเดียวใช่ไหมฮะแล้วดินก็ดินปกติผสมมะพร้าว
ครับ ดินใช่ครับ
อืมแล้วระหว่างเลี้ยงครับมีให้ปุ๋ยมีอะไรไหมฮะระหว่างแบบ
ก็ฉีดพ่นไคโตซานบ้าง แล้วก็ บี วัน บ้างครับ
อืมแค่นั้นเลยใช่ไหมฮะ
กระตุ้นบ้างครับ ใช่
ชุดนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้ไม้เก็บใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นไม้ที่ตักให้มาครับ น่าจะเป็นมงกุฎทองแบ็คฮอคอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อครับ
เป็นอาลา
ครับ
ต้นเขาจะดำ
อืมครับครับ
ต้นแม่อยู่ที่สวนพี่สมศักดิ์บางปะอิน
ครับ อาลากับโซโค
ดำมากครับดำจริง
อ๋อ
อาลาครับเป็นอาลา
อาลาอาอาลากับโซโคสังเกตยังไงผมว่า มันต้องเลี้ยงไปสักพักนะฮะเนาะถึงจะมอง
ใช่ครับ
คือคือมันจะอ้วนกว่าเอาง่ายๆอาลาอาลาจะอ้วน
ถ้าไซส์เล็กยังมองไม่ค่อยออก
อ๋อครับครับ
แต่พอพอโตแล้วเราจะมองออกแล้ว ลักษณะของกิ่งอาลามันจะล่ำแล้วก็กิ่งจะตั้งขึ้นครับ
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเป็นโซโคแท้ๆเนี่ยกิ่งเขาจะนอน
ครับ อืมกิ่งนอนออกข้างใช่ไหม
อ่ากิ่งจะนอนแล้วกิ่งจะเล็กกว่าครับแล้วรูปใบเขาจะยาวกว่า
ครับครับ ครับครับ
ชุดนี้เป็นอาลาทั้งชุดเลย
อ๋อชุดนี้ก็มีเจ้าของอ๋อที่ส่ง
อ่า ให้น้องเกมครับพี่พี่พี่จิตรนั่นแหละครับ
อ๋อที่อยู่พิจิตร อ่าครับครับ
เขาทวงอยู่ยังไม่ได้ส่งให้เขา <laughs> แต่คัดเลือกไว้ให้เขาแล้ว
<laughs> ครับครับ
สี่ต้น
แล้วไซส์อย่างเงี้ยพี่เหมาขายเหรอเนี่ยพวกไซส์อย่างเงี้ย
อ๋อปกติไซส์นี้ก็ขายอยู่แค่ร้อยเดียวครับ
ร้อยเดียวโอ้โหร้อยเดียวครับดูครับ
ใช่ครับ ถ้ามาเอาที่สวนก็ร้อยเดียวครับ
ร้อยเดียวครับ เป็นไงฮะร้อยเดียวโอ้โห
สวยครับ ต้องเลือกดูเอา ต้นนั้นน่าใช้ได้เลยแหละ
แต่ตอนนี้ผมเอาเลยฮะร้อยเดียว
สวยครับต้นนั้นสวยมาก
เดี๋ยวหลังไมค์ผมคัดต่อฮะร้อยเดียวเองอ่ะโอ้ผมไม่ได้ถามราคาก่อนนะอืม ถูกมาก
ดำ ดำด้วย
ถูกมาก
มีครับไม้มันเพิ่งออกฟอร์มทีหลัง ชุดนี้จะเป็นอ้วนดำผสมมงกุฎมรกต
อ๋อ
เคสอยู่ทำน้อย
ครับครับ
ใบใช้ได้อยู่ครับใบ
ใบขนเหรอครับหรือว่า
อ่าใบขนส่วนใหญ่มีใบขนเนี่ยใบขน
ตอนประกวดนี่ใบขนกับใบมันได้เปรียบแตกต่างกันยังไงครับ
ก็ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาเปิดกว้างแล้วล่ะครับไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ขอให้อัตลักษณ์อัตลักษณ์มันเหมือนอาลาก็พอแล้ว
อ๋อแล้วถ้าความสวยเอาความสวยของกับ ใบขนใบมันความสวยแตกต่างนะฮะหรือว่า
ไม่แตกต่างนะอยู่ที่ลักษณะใบมากกว่าครับ
อ๋อ แล้วฝรั่งใบยังไงฮะหมายถึงยังไง
ก็บางทีแบบใบขนกับใบมันใบมันก็อาจจะได้เปรียบในเรื่องของความเงาของมะ
อ๋อ
อ่าของของของแสง
ครับครับอ่ะเอางี้ดีกว่า
สังเกตง่ายๆเนี่ย อ่า
ถ้าพี่เหมาเลือกไม้ประกวดพี่เหมาพี่เหมาเลือกใบยังไงฮะอ่ะ ถ้าจะเลือกตัวอย่าง
อ๋อ ถ้าผมเลือกนะผมจะเลือกใบเล็กๆหน่อย
อ่ะตัวอย่าง
ใบเล็กๆเข้าพุ่ม
มีตัวอย่างมาตัวอย่าง เดี๋ยวดูตัวอย่าง
ตัวอย่างตัวอย่างก็ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ประมาณของบิ๊กที่เลือกไปนั่นแหละครับ
นี่ตัวนี้ใช่ไหมฮะจะเลือกประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า ประมาณนั้นครับ เนี่ยประมาณเนี้ยครับเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนี่คือไม้ประกวด
ชอบ อ่าไม้ประมาณเนี้ยครับ สวยครับ เนี่ย ใบดีด้วยใบขน
อืมคือ
ใบเข้มๆครับ
คือทำไมต้องเลือกใบเล็กอะฮะ
ก็ใบเล็กไว้เล่นไม้เล็กครับจะได้เปรียบ เพราะว่าเขาจะสมส่วนกับลำต้นแล้วก็ราก
อ๋อครับครับ
ถ้าสังเกตว่าถ้าเกิดต้นเล็กแล้วใบใหญ่เงี้ยมันจะดูสเปะสปะ มันจะดูไม่เข้าพุ่มครับ
อืม ครับครับ
ประมาณนั้น เพราะส่วนใหญ่ผมเล่นไม้เล็กไงผมก็ไม่ค่อยได้เลือก ไม้ใบใหญ่เท่าไหร่
ครับครับ
ดูน่ารักดี
แล้วใบขนใบมันเนี่ยการโตเนี่ยแตกต่างกันไหมฮะหรือว่าก็พอ
ไม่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 แตกต่างนะอยู่ที่การบำรุงเราด้วย
ไม่แตกต่างใช่ไหม ครับ
แต่ใบขนเขาบอกว่าจะมีปัญหาเรื่องลายแดงเยอะกว่าก็จริงครับเพราะว่ามันเป็นที่อยู่ของลายแดง
อ๋อ ครับครับ
มันชอบไปอยู่ในใบขนมากกว่า
อย่างต้นนี้ทำไมถึงเอียงไว้ฮะ
เพราะว่าลำต้นมันเอียงครับ
อ๋อ
แล้วก็ลำต้นมันไม่ค่อยสมดุล
อ๋อครับครับ
ก็เลยเอียงรับรับแสงไว้
<laughs> อ๋อไม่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 ไปขยับยุ่งกับรากมันไม่ขยับยุ่งกับดินใช่ไหมเอาขยับลำต้นขยับกระถางแทน
ครับ ใช่ ใช่
อ๋อไม่เหมือนผมเมื่อกี้ อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวต้นนี้เอาไปแจกนะฮะแกะดอกดกดูครับดูดอกครับโอ้โหเป็นไงฮะ เนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ
ออกดอกแต่เล็กครับแกะ
ครับ
ส่วนใหญ่แกะดอกดกอยู่แล้ว เลี้ยงยังไงก็มีดอกครับพอได้อายุเขาก็มีดอก
เดี๋ยวตอนนี้ไปแจกกันฟรีๆฮะ ส่วนพี่เหมานี่อยู่ที่ไหนนะฮะ
อยู่พัฒนาการยี่สิบหกครับ
พัฒนาการที่สิบหก
ครับ
ไฟนี้ก็ถ้ามารับเองห้าร้อย
ครับผม
โอ้
ใหญ่ๆนะครับแป๊บเดียวก็ใหญ่ปุ๊บแล้วครับ
แต่พวกนี้ก็ยังไม่ปล่อยใช่ไหมเพิ่งทำรากใช่ไหมฮะ
ครับ ชุดนี้มันเป็นไม้ไว้ทำปั้นประกวดได้หมดเลย
อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ อันนี้คือทำไว้แล้วเพราะว่าชุดนี้จะเป็นรากธรรมชาติสวยหมดเลยครับ
อ๋อธรรมชาติเลยใช่ไหมฮะ
ครับรากธรรมชาติสวยทั้งหมด
อืม ตอนพี่เหมาเปลี่ยนดินเนี่ยพี่เหมา ถอนมาแล้วก็เปลี่ยนจัดรากเปลี่ยนวันนั้นวันนั้นเลยหรือว่าแขวน
ไม่ครับ แขวนไว้ก่อนครับ
อ๋อ
ก็ล้างรากเสร็จแล้วก็แต่งรากแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณสองสามวัน อ่าสองสามวันเสร็จพอแผลเขาแห้งดีก็มาลงปลูกครับ
อ๋อ ปลูกก็กลางแดดเลย
ไม่ครับ ก็ปลูกเสร็จก็ยกมาวางไว้ตรงนี้เลยครับ
อ๋อยกมาวางกลางแดดก่อนอ๋อ
ใช่ครับ ก็ โดนแดดได้เต็มที่เลย เพราะว่าไม้เขาพักตัวมาแล้ว
ครับครับพี่เหมานี่เล่นไม้มากี่ปีแล้วนะฮะ
เข้าปีที่สามแล้วนะสามกว่าๆแล้วครับ
ปีที่ โอ้ <laughs> ครับครับครับผมนี่ห้าปีละยังไม่ไปไหนเลย
อ่า สามกว่าๆครับ
<laughs> ผมนี่ห้าปีหกปีฮะยังไม่ไปไหนเลย แต่พี่เหมานี่ต้องบอกฮะเก่งเรื่องไม้เล็กมากครับเก่ง ยกไปนี่มีติดครับ
ไม่ติดก็มีครับ ล่าสุดก็ไม่ติดครับ
<laughs> อ๋อโอ้แต่ล่าสุดเล็กเกินนะเล็กจัด <laughs> รุ่นเรายกยี่ยี่สิบไปสู้กับสามสิบใช่ไหมนั่นแหละโอ้โห ของเรายี่สิบครับไปสู้กับสามสิบโอ้โห
ผมชอบไม้เล็กๆครับ ยกง่ายดี
ครับก็ดูดูประตูเลยฮะเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าประตูออกไม่ได้ครับ
ออกได้แค่นี้ฮะใหญ่กว่านี้ก็ไปไปไม่ได้ฮะ อันนี้ก็แม่พันธุ์เหรอครับหรือว่า
ใช่ครับ เป็นเพชรไอยาลา
อืมแล้วที่สวนพี่เหมาเนี่ยมีเมล็ดขายไหมฮะ
มีครับ
มีใช่ไหม
ก็ขายอยู่ครับ
ครับติดต่อกันได้เลยนะครับ
ก็ที่ทำอยู่ก็จะมีพวกอ้วนดำครับ ที่ทำเป็นตัวหลัก
อืมครับ
อ้วนดำไปเข้ากับตัวอื่น
ครับครับครับสวัสดีทุกท่านนะฮะบางทีมันไม่เห็นข้อความบางทีมันกลางแจ้งฮะอยู่ตอนนี้โหแดดสุดๆ <laughs> เอาแล้วอย่างอย่างไซส์นี้ก็ขายใช่ไหมฮะ
ขายอยู่ครับ
ไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
ก็ขายอยู่ร้อยเหมือนกันครับ
หนึ่งร้อยบาทครับเป็นไงครับดูโอ้โห
ครับ
ดูครับ ดูครับเป็นไงฮะดูกล้ามดูเมนนะ ดูเมนครับโอ้โหเป็นไงฮะ <laughs> คุ้มนะฮะเนี่ยหนึ่งร้อยเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่สามร้อยสามร้อยสามร้อยฮะ
ประมาณ สองสามร้อยได้มั้ง
แต่ส่วนใหญ่พี่เหมาจะเน้นอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ชอบเลี้ยงอาลามันโตไวดี แต่เดี๋ยวมีซุ่มปั้นโซโค้ยบ้างเล็กน้อย